เห็นใบแห้งๆแบบนี้แต่เขาไม่ตายนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันกับเหมียว สวัสดี FC ทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้เหมียวจะพาพี่ๆทุกคนมาดูต้นหน่อไม้น้ำค่ะ ต้นหน่อไม้น้ำเขาจะมีระยะเวลาในการพักกอของเขาด้วยนะคะ ใบจะแห้งๆแบบนี้ค่ะ ช่วงปลายเดือนมีนาคมจนถึงเดือนพฤษภาคมนะคะกาบใบของเขาก็จะแห้ง แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ บางคนจะคิดว่าเขาตายจริงๆแล้วเขาไม่ตายนะคะ พอโดนน้ำฝนเขาก็จะสลัดคราบใบที่เป็นใบแห้งเหี่ยวของเขาแบบนี้ค่ะ แล้วจะมีใบใหม่เกิดขึ้นมานะคะ เราสามารถนำไปขยายแล้วก็ปลูกได้ตามปกติค่ะ วันนี้ก็จะมาเตรียมพื้นที่นะคะสำหรับที่จะปลูกใหม่อีกครั้งหนึ่งหากถ้าเกิดว่าไม่สะดวกในการปลูกใหม่นะคะ แนะนำว่าช่วงที่เขามีการพักกอพักใบแบบนี้ เราควรที่จะเก็บใบแห้งของเขานะคะ หมายถึงเป็นการสางกอหรือเป็นการทำความสะอาดก็ได้ค่ะ นะคะ เป็นการสางกอออกไป แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะคะ ต้องการที่จะปลูกใหม่แบบนี้ก็ได้ ข้อดีของการปลูกหน่อไม้น้ำก็คือ ปลูกเพียงแค่ต้นเดียวสามารถขยายได้หลายๆเท่าเลยนะคะ จากที่ปลูกหนึ่งต้นนะคะเขาก็แตกเป็นกอใหญ่มากๆ แล้วเขายังมีตัวที่เป็นแขนงออกด้านข้างแบบนี้ด้วยนะคะ นี่คือ ความคุ้มค่าในการปลูกหน่อไม้น้ำปลูกแค่ครั้งเดียวต้นเดียวนะคะ แต่กอขยายได้ใหญ่มากๆค่ะ